สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูพลูเนาะ พลูเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพริกไทยนะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียใต้ อินเดียศรีลังกา บังคลาเทศเนาะ ในประเทศไทยพบพลูได้ทั่วทุกภาคนะคะพี่น้อง มีแหล่งเพาะพันธุ์พลูอยู่ที่นครปฐม ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี มหาสารคาม ขอนแก่น และนครราชสีมานะคะ เมื่อสมัยก่อนเราก็จะเห็นค้างพลูอยู่เกือบทั่วทุกบ้านนะคะ เพราะว่าคนสมัยโบราณก็จะกินหมากนะคะ ก็ต้องปลูกพลูไว้นะคะ ปลูกพลูแล้วก็ทำค้าง เอาไม้มาทำเป็นค้างเนาะ แต่ปัจจุบันคนกินหมากลดน้อยลง ก็เลยไม่มีพลูให้เห็นมากเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ เนี่ยวันนี้ก็ของอีเมเพิ่นอยู่บ้านไปปลูกนะคะ พิมมี่ก็เลยพามาส่องใบพลูนะคะ เนี่ยประโยชน์และสรรพคุณของพลูก็มีมากมายหลายอย่าง สรรพคุณทางยาเนาะ ช่วยให้เหงือกแข็งแรงนะคะ คนสมัยก่อนก็จะกินหมากก็จะเคี้ยวหมาก ฟันก็จะแข็งแรงเนาะ อันนี้คือเด่นๆเลยนะคะ ดับกลิ่นปากโดยการที่เคี้ยวพลูสดๆ แล้วก็บ้วนทิ้งสัก 2-3 ครั้งนะคะ ขับปัสสาวะทำให้ลมหายใจสดชื่นนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ดับกลิ่นปากเนาะ แล้วก็รักษาโรคสะเก็ดเงินนะคะ บดโขลกให้ละเอียด ดองกับเหล้าขาว 15 วัน แล้วกรองเอาแต่น้ำมาทาบริเวณที่เป็นนะคะ เนื้อในเป็นเนื้อใบเป็นสีมันๆนะคะ มันสดเนี่ย มันสดประมาณแบบนี้ค่ะนี่ เนื้อใบเนี่ยเป็นสีมันๆสดๆ คือใบพลูนะคะพี่น้องเนี่ยการขยายพันธุ์ก็คือการปักชำกิ่งนะคะ เอาลำต้นที่มีข้อประมาณแบบนี้ค่ะเนี่ยสัก 3 4 5 ข้อนี้นะคะเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่ถุงนะคะ พอมันติดก็เอาไปใส่ค้างให้พลูเลื้อยนะคะเนี่ยให้ดูต้นพลูใบพลูนะคะ งามมากเลยค่ะพี่น้อง มีแต่ใบงามๆนะคะ ปัจจุบันความสำคัญก็ลดหลั่นลงไปเพราะคนไม่ค่อยกินหมากแล้วเนาะให้ดูใบพลูใกล้ๆนะคะนี่เวลาจะเพาะพันธุ์ก็จะเด็ดเอาที่เป็นข้อๆแบบนี้ค่ะนี่ประมาณ 3-5 ข้อเนาะเนี่ย แล้วก็เอาไปชำใส่ถุงนะคะ พอชำใส่ถุง ติดแล้วก็เอาไปทำค้างนะคะ หรือทำเป็นนี่เป็นห่านแบบนี้แหละค่ะ ให้พลูเขาเลื้อยขึ้นเขาก็จะสวยงามนะคะนี่ ใบพลูนะคะ มีประโยชน์มากมายเป็นพืชสมัยโบราณนะคะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักใบพลูเนาะ เพราะว่าคนปัจจุบันไม่ค่อยได้กินหมากแล้วนะคะ พี่น้อง ถ่ายให้ดูพลูนะคะ สวัสดีค่ะ พลูก็จะขึ้นในดินร่วนนะคะ เนี่ย คนพม่าก็ยังกินหมากเขาจะเคี้ยวสดๆก็ได้เคี้ยวใบพลูเนาะ หมากก็ได้ แต่ปัจจุบันคนอินเดียคนศรีลังกาก็ยังนิยมกินหมาก แต่คนบ้านเราก็กินยังกินอยู่นะคะ แต่กินน้อยลงแล้วนะคะ พี่น้อง ก็เลยพามาดูใบพลูนะ ค่ะ ใบมันเลยนะคะ ใบพลูเนี่ย อันนี้ใบเสาวรสนะ มันแซมขึ้นมากับใบพลู ค่ะ สวัสดีค่ะ